เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะมี ขาจับไดอันเกตไดอันเกตแล้วก็แท่น ตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงนะครับ แท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยง ตัวนี้จะปรับ ระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ขยายเข้าออกได้นะครับ จะเป็นลูกปืน สี่ตัวนะครับ ของลูกค้าจังหวัด เพชรบุรีอำเภอบ้านลาดนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้ครับจะเป็นที่วาง แท่น นะครับเป็นแท่นตัวที่วางขาจับไดอันเกตนะครับ อันนี้จะปรับระดับอยู่สามจุดนะครับ มุมนี้ขึ้นลงแล้วตัวเนี้ยความเอียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยึดไดอันเกตนะครับ เกตอยู่ตรงนี้นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ สินค้าของ ของ TBR racingtools นะครับ ร้าน อู่ช่างตี๋ เครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือพิเศษ พวกแบบจับปาดฝาสูบ แบบจับฝาสูบทำวาล์วแกนปาดบ่า ข้ออ่อนจับแกนปาด แบบคว้านเรือนเร่งพวกกรีดสีวาล์ว พวกเวฟ พี ซี เอ็กซ์ พวกนี้ก็มีนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ